นี่นะคะคือแอนจริงๆแอนช็อกเพราะว่าตั้งแต่แอนออกมาจากเครื่องแล้วมีคนมาต้อนรับเยอะมากเลยคือถ้าใครเห็นหน้าแอนหน้าแอนก็ฮะ <laughs> เขาแต่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ พี่ๆแฟนคลับนางงามสื่อมวลชนสปอนเซอร์ทุกคนที่มาวันนี้นะคะ มาต้อนรับแอนกลับมาบ้านแล้วแอนแบบตื้นตื้นตันใช่ไหมคะภูมิใจแล้วก็ happy มากๆค่ะ ไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่า แอนแบบ แอนเป็นคนที่ underestimate ตัวเองบ่อยมาก แต่ว่าตอนที่ได้เจอทุกคนคือ happy แล้วก็ ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่สละเวลาแล้วก็วันอาทิตย์ของเขาเพื่อที่จะมาเอ่อ welcome แอนกลับมาบ้านค่ะ แฟนคลับทุกคนมีมีที่ในหัวใจของแอนเสมอค่ะ เหมือนเป็นครอบครัวของแอนอีกทีหนึ่งที่ที่มั่นใจในความสามารถของแอนที่เห็นความพัฒนาของแอน แล้วก็เห็น journey ของแอนมาตั้งแต่วันแรก แล้วทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนทำมากกว่าแค่เพื่อตัวเอง แต่ว่าเพื่อแฟนคลับทุกคนที่มาติดตามแอนเสมอค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย แล้วทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนก็จะ เสียงสั่นๆนิดนึง เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ emotional มากแล้ว มีความหมายสำหรับแอนมาก ๆ ค่ะ หลายคนถามว่าทำไมแอนชอบใส่ชุดไทยออกออกงานแบบใหญ่ๆแต่ทำไมไม่ใส่สูทหรือใส่แบรนด์อะไร แต่ว่าสำหรับแอนนะคะ ตอนที่แอนได้ใส่ชุดไทยหรือชุดผ้าไทยอะไรก็ตามนะคะ เหมือนมันส่งพลังให้แอนค่ะ มันมี story มันมี history แล้วแอนได้ showcase ให้ทุกคนเห็นความความสวยความงามของผ้าไทยของชุดไทย แล้วก็มัน เหมือนสร้าง inner ให้แอนด้วยค่ะ แล้วก็การที่เรากลับมาบ้าน มาในพื้นดินของเรา เราก็ต้องใส่อะไรที่แบบ relate กับเราได้ค่ะ ก็ แอนจะไม่เปลี่ยนค่ะ ทุกครั้งที่แอนไปไหนหรือมีงานสำคัญอะไร เหมือนตอนที่แอนแอนได้ไปเจอเอ่อ president president ของเอลซัลวาดอร์แอนก็ใส่ชุดไทยไปด้วย มันเป็นความ power ความ ความ soft power ด้วย แล้วก็การที่เรา showcase ความเป็นไทยด้วยค่ะ มันยิ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะ จริงๆ ที่แอนได้มาเป็น Miss Universe Thailand ก็ยิ่งใหญ่แล้ว เพราะว่าแอนได้ชนะที่บ้าน แล้วแอนได้เอาความเป็นคนไทย วัฒนธรรมของเป็น global citizen ด้วยที่แอนเป็นลูกครึ่ง แล้วเป็น modern day woman ไป showcase ที่จักรวาล แล้วใช่แอนได้ชนะรองอันดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้เป็นจักรวาลสำหรับคนอื่น แล้วก็เราไม่ได้มีแพลตฟอร์มที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ มันมากกว่าแค่มงกุฎแล้วก็สายสะพาย มันเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีที่เราเลือกที่จะส่งพลัง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น หัวใจแบบ วุบลงมาเลย
มีหูดับไหม
ไม่เป็นไรแอนเก่งมากแล้วครับ
ขอบคุณค่ะแอนแอนแอนได้ยิน เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยในเวลาที่จับมือเขา แล้วตอนที่ ได้ยินแบบคนกรี๊ดคือมันเหมือนหูดับอะรอรอให้เขาพูดว่า Thailand แต่เขาก็ไม่ได้พูดไทยแลนด์สักที พูดนิการากัว
เออ เออ
แต่ว่าก็ยินดีกับนิการากัวกับชนิสมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ deserve แล้วก็ยินดีกับเขาด้วย I'm very happy for her. She's well deserving and ตอนที่เขามาที่ไทยก็ยินดีต้อนรับนะคะแต่ว่าเหมือนทุกคนตอนเราไปแบบเต็มที่เต็มใจทุกอย่าง แล้วก็มันไม่ใช่ตามที่เราฝันไว้หรือตามที่เราคาดหวังมันก็เสียใจนิดนึง เห็น reaction ของทุกคนคือแบบทุกคนตื่นเต้นแล้วก็เฮ้อ หนูก็เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรายังมีอีกหลายอย่างที่ได้ทำด้วยกัน แล้วก็ นางงามจักรวาลไม่ได้เป็นจุดสุดท้ายของเรา เราก็ต้องโอเค เหมือนที่แอนได้บอกว่าเสมอว่า ถ้าเราไม่ชนะเราให้เป็นบทเรียนรู้ ให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันไป ไปหาความฝันอีกอันหนึ่งก็ได้ เราไม่ต้องอยู่ตรงนี้ จริงๆ แอนได้ได้ยินคำว่า move on หลายรอบแล้ว แล้วแอนเชื่อว่าทุกคนมีmoment ของตัวเองที่พร้อมที่จะ move on เราไม่ต้องไปบังคับคนว่า you ต้อง move on แล้วมันมันผ่านมาแล้ว เพราะว่าหลายคนมี passion ไม่เหมือนกัน มี ความหวังไม่เหมือนกัน ขนาดแอนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ move on เพราะว่าแอนยังยอมรับไม่ได้ แต่ว่าแอนก็ยินดีกับผู้ชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือ reality ของเรา แอนก็อยากเป็น Miss Universe เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนก็อยากให้แอนเป็นเหมือนกัน แต่ว่า go at your own pace ในเวลาของเรา เดี๋ยวเราก็จะ สร้างความ happy ให้ให้ตัวเองอีก เหมือนตอนที่เราอกหักหรือว่าตอนที่เรา มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมคะ มันเป็นแค่moment เดียวที่เราเสียใจ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นชีวิตที่ไม่ดี เราจะมีอีกหลาย moment ที่จะทำให้เรา happy แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุข อยากขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่เห็นความสามารถของแอนแล้วก็เห็นความพัฒนาของของแอนทุกวันนะคะ แอนพยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่จะทำให้ทุกคนภูมิใจในในตัวแอน แล้ว อยากขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าการที่มีคนภูมิใจในแอนทำให้มีแอนมี energy ที่ได้ลุกขึ้นมาทุกวันมาทำเต็มที่ แล้วทำกับใจแอนสุดก็ภารกิจของ Miss Universe Thailand ค่ะ ก็ยังยิ่งใหญ่เท่ากับ Miss Universe อยู่แล้วนะคะ ก็มีหลายอย่างมีทำการกุศลกับ Little Steps นะคะ ก็โครงการของแอนที่แอนทำมานานแล้ว ก็จะ continue ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แอนเพิ่งเริ่มมา แล้วก็จะหยุดตรงนี้นะคะ ก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ภาษาอังกฤษอยู่ในหัวแต่
อ่ะพูดได้เลยน้องแอน
แล้วก็เรื่องน้ำพริกผัดหมี่อย่าลืมไปกดตะกร้าด้วยนะคะ แล้วก็สเปรย์กันแดดของแอนที่ที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสอะไรที่ที่เข้ามาแอนก็ยินดีที่จะรับแล้วก็ลองดูนะคะ จริงๆนะคะ อาหารที่นู่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดี
อ่า
มันอร่อยแต่ว่า แอนชอบความแซ่บความเผ็ด แล้วมันมันขาดไปนิดนึง
ค่ะ
อยากกินข้าวผัดกะเพรามากที่สุด
แต่เห็นว่า
ผัดกะเพราไข่ดาว
คุณแม่ทำขนมจีนน้ำยา
ไม่ใช่มามีโทรมาบอกว่าอยากกินอะไรบอกว่าผัดกะเพราแล้วก็ขนมจีนน้ำยาไก่ในวงการบันเทิงอะ entertainment ใช่ไหมคะอ่าค่ะ ก็จริงๆ แอนมีความสนใจในวงการเอ่อ music ร้องเพลงค่ะ ก็จริงๆ แอนไม่ได้จะจำกัดตัวเองว่าอยากทำอะไรอยากทำอะไร ถ้ามีโอกาสทำอะไรแอนก็จะยินดีทำเต็มที่ค่ะ ถ้าจะมีบทเล่นละครหรือว่า movie หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ยินดีที่จะลองดูหลายคนอาจจะถามว่าความสำคัญของนางงามคืออะไร แต่ว่าแอนเชื่อว่าในในการแข่งขันที่เพิ่งผ่านมานะคะ มันเห็นว่าการที่เราเป็นนางงามเรามี influence แล้วก็ inspiration ให้หลายคนที่จะมา impact ในเรื่องของ soft power แอนไม่ได้เอาอะไรมาขาย แอนไม่ได้เอาอะไรมามาโชว์ที่กล้องว่าต้องซื้อ เพียงแค่ใส่ชุดไทย กินน้ำพริก ยิ้มไหว้อะไรเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ค่ะ มันมี impact สำหรับคนรอบข้างเรา ถ้าเราสร้าง emotion ให้เขาสร้างรอยยิ้มให้เขา มันก็จะ impact ไปเรื่อยๆ หนูโอเคค่ะ <laughs> แค่ช็อกไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนที่แอนกำลังเดินทางมาอิสตันบูลจากเม็กซิโกค่ะ มีกำลังอยู่ในรถกับแอนจี้แล้วเหมือนคนขับรถเขาไม่รู้ทางแล้วเขาผ่านทางเลี้ยว แล้วเขาอาจจะแบบตื่นเต้นหรือว่าไม่อยากให้ miss the flight เลย reverse กลับกับรถในทางไฮเวย์เราไม่ได้เปิดไฟกระพริบ แล้วจริงๆเราดีดีมากๆที่เราได้มีรถ bulletproof เลยมันแข็งมาก แต่ว่าต้องสงสารคนที่ชนชนเรา แต่ว่าจริงๆอ่ะอยากให้มันเป็นบทเรียนรู้ว่า แม้แต่เรารีบหรือเราไม่ทันหรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องไปผิดกฎหมายหรือว่าไปขับรถผิดทางนะคะ เพราะว่า our life is important, your life is important, and we need to be aware of the situations around us นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นเป็น journey สำหรับแอนที่แอนไม่ได้รู้ว่าจะเป็นความจริงหรือรู้ว่าจะเป็นอะไรในความฝันอย่างเดียว แอนจำได้ว่ามีนางงามจักรวาลที่เดินมาตอนไป airport แล้วแอนคิดกับตัวเองว่า อยากรู้จังเลยความรู้สึกแบบนี้ที่มีคนหลาย ๆ คนมากรี๊ดชื่อเรา แล้วก็พูดแบบรักเราขนาดนั้น แล้วแอนไม่ได้คิดว่าจะมีจุดนี้ที่มันจะคือเป็นแอน แล้วต้องขอบคุณทุกคนที่ทำความฝันอันนี้เป็น reality สำหรับแอนนะคะ แล้วก็แอนหวังว่าแอนจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ทุกคนภูมิใจ แล้วก็ติดตามผลงานของแอนตลอดนะคะ แอนไม่ได้อยากเป็นอีกคนหนึ่งที่ say hello แล้วก็เดินไป แต่ว่าอยากเป็นเพื่อน แล้วก็อยากเป็น family